คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของเงินกู้วงเงินหนึ่งล้านล้านบาทต้องบอกว่าเม็ดเงินจำนวนนี้ถือว่ามากครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยนะคะหลายคนก็อยากรู้ว่าเงินจำนวนนี้แบ่งไปใช้ในส่วนไหนบ้างล่าสุดทางกระทรวงการคลังก็มีการเปิดแผนออกมาแล้วล็อตแรกเนี่ย เจ็ดหมื่นล้านบาทด้วยการแบ่งเป็นเงินช่วยเหลือเยียวยาวงเงิน ห้าพัน บาทที่มีการแจกจ่ายกันไปก่อนหน้านี้ด้วยค่ะเรื่องนี้นะคะไปดูข้อมูลกันหน่อยเพราะว่านางแพทริเซียมงคลวานิชผู้อำนวยการสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะหรือสบนเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและกำกับการบริหารหนี้สาธารณะได้มีการปรับแผนการก่อหนี้ใหม่หลังจากที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จากเดิมที่รัฐบาลจะกู้เงินในช่วงเวลาที่เหลือของปีงบประมาณปี หกสาม รวม แปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาทเพิ่มเป็น หนึ่งจุดสี่เก้าเจ็ด ล้านล้านบาทโดยส่วนที่เพิ่มขึ้นใหม่เป็นเงินจากพรก.เงินกู้จำนวน หนึ่ง ล้านล้านบาทที่จะมีการกู้ในปีนี้จำนวน หกแสนสามพัน ล้านบาททางสบน.จึงได้เตรียมเครื่องมือการกู้เงินเอาไว้แล้วค่ะโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนได้มีการส่งหนังสือชี้ชวนไปยังสถาบันการเงินในประเทศโดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์ให้เข้ามาเสนออัตราดอกเบี้ยจากการออกตั๋วสัญญาใช้เงินโดยอิงอัตราดอกเบี้ยที่เรียกว่าใบบอที่เป็นอัตราดอกเบี้ยอ้างอิงระยะสั้นสำหรับการกู้ยืมเงินระหว่างธนาคารของตลาดกรุงเทพค่ะซึ่งทางสบน.จะมีการวางแผนแล้วก็จะออกตั๋วสัญญาใช้เงินอายุ สี่ ปีเพื่อระดมเงินในงวดแรก เจ็ดหมื่น ล้านบาทอัตราดอกเบี้ยของใบบอปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยจะให้ธนาคารพาณิชย์มาเสนอราคาหรือว่าบิดราคาวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะสำหรับเงินที่ได้จากการขายตั๋วสัญญา เจ็ดหมื่น ล้านบาทก็จะนำเงินไปให้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังจ่ายเยียวยาให้กับผู้ที่อยู่นอกระบบนะคะอย่างเช่นคนชรานักศึกษาผู้พิการในเดือนที่สองจำนวน ห้าพัน บาทตามที่ทางครม.ได้มีการเสนอไปก่อนหน้านี้ด้วยที่จะให้ผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาจำนวน สิบสี่ ล้านคนในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ซึ่งทางกระทรวงการคลังต้องได้เงินก่อนวันที่ ห้า พฤษภาคมเพื่อที่จะสำรองไว้ในเงินคงคลังของรัฐบาลค่ะนอกจากแผนการออกตั๋วสัญญาแล้วนะคะรัฐบาลจะระดมเงินด้วยการออกพันธบัตรรัฐบาลที่เน้นการระดมเงินภายในประเทศเป็นหลักแม้ว่าพรก.เงินกู้ หนึ่ง ล้านล้านบาทเปิดช่องให้กู้ยืมเงินได้ทั้งสกุลเงินบาทและสกุลตราต่างประเทศแต่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นการกู้เงินในประเทศค่ะส่วนการกู้เงินต่างประเทศขณะนี้ก็มีตัวแทนของธนาคารโลกหรือว่า World Bank และกองทุนเพื่อการพัฒนาเอเชียหรือว่า เอ ดี บี ติดต่อเข้ามาแล้วนะคะเพื่อที่จะยื่นข้อเสนอตัวให้พิจารณาแล้วด้วยค่ะ
ส่วนเกษตรกรเตรียมเฮได้เลยนะคะมีสิทธิ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนเพราะว่าวันนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะชงเรื่องไปยังกระทรวงการคลังแล้วนะคะให้ทำการเคาะจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนค่ะรายละเอียดในเรื่องนี้นายอนันต์สุวรรณรัตน์ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่าวันนี้ได้เตรียมเสนอให้คณะกรรมการกำกับดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า พิจารณาช่วยเหลือเกษตรกรตามทะเบียนเกษตรกรที่มีอยู่ราวๆ เก้าถึงสิบ ล้านทะเบียนทะเบียนละ ห้าพัน บาทนาน สาม เดือนผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสนะคะทั้งนี้การช่วยเหลือของกระทรวงเกษตรในมาตรการดังกล่าวจะช่วยการตามรายทะเบียนที่มีประมาณ เก้าถึงสิบ ล้านทะเบียนเท่านั้นไม่นับเป็นรายซึ่งจะมีมากกว่า สิบหกถึงสิบเจ็ด ล้านรายแบ่งเป็นที่ขึ้นกับกรมส่งเสริมการเกษตร หกจุดหนึ่ง ล้านทะเบียนประมงไม่เกิน หนึ่ง ล้านทะเบียนปศุสัตว์ สาม ล้านทะเบียนซึ่งจะอัปเดตกันทุกรอบการผลิตค่ะนายอนันต์สุวรรณรัตน์กล่าวด้วยนะคะว่าการช่วยเหลือดังกล่าวเป็นภาวะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เท่านั้นไม่เกี่ยวกับการประกันรายได้เกษตรกรทั้งชาวสวนปาล์มยางข้าวมันสำปะหลังซึ่งยังเดินหน้าตามการประกันรายได้ต่อไปค่ะสำหรับการลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันมีการระบุไว้ว่าผู้ที่ลงทะเบียนมากกว่า สิบ ล้านคนเป็นเกษตรกรนั้นกระทรวงเกษตรได้ชี้แจงกับคณะกรรมการเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าการลงทะเบียนเกษตรกรผู้ที่เป็นเจ้าของทะเบียนได้ลงชื่อลูกหลานเข้าไปด้วยทำให้ใน สิบ ล้านคนระบบ เอ ไอ ระบุว่ามีอาชีพเกษตรกรแต่ในจำนวนนั้นมีประมาณ สามถึงสี่ ล้านคนเท่านั้นที่เป็นเจ้าของทะเบียนดังนั้นอีกประมาณ หกถึงเจ็ด ล้านคนหากมีการอุทธรณ์หรือกระทรวงการคลังให้ทบทวนสิทธิ์กลุ่มนี้ต้องได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทต่อเดือนเพราะได้ไปประกอบอาชีพค้าขายหรือขับแท็กซี่จริงค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวติดตามรายละเอียดกันต่อนะคะสำหรับกลุ่มเกษตรกรแล้วก็กลุ่มกรรมกรที่จะมีการเยียวยารับเงิน ห้าพัน บาทด้วย
ค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งอาชีพช่วงโควิด สิบเก้า แบบนี้ค่ะหนึ่งอาชีพที่ว่านี้คือรถพุ่มพวง หลายคนเนี่ยน่าจะเคยคุ้นเคยกันเขาจะมากันแบบนี้ แล้วก็จะมีเสียงตามสายด้วยคุณเนที่บอกกับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าว
ค่ะ
ขับไปตามหมู่บ้านแบบนี้นะคะ ตอนนี้หลายคนเชื่อว่ารถพุ่มพวงเนี่ยน่าจะมีรายได้ดี เพราะว่าคนไม่ต้องออกไปไหนไงออกจากบ้านก็ซื้อได้เลยวันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยลงไปสอบถามพูดคุยกับเจ้าของร้านเจ้าของรถพุ่มพวงนี้หน่อยนะคะ นี่คือร้านแถวบางนากรุงเทพของเราเนี่ยแหละค่ะ เป็นรถกระบะที่เขานำมาดัดแปลง แล้วก็มีข้าวของต่างๆเต็มรถไปหมดเลยนะคะ เจ้าของก็คือคุณดวงจันทร์พุ่มทอง เปิดเผยกับทีมข่าวของเราบอกว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนคิดว่าอาจจะเป็นนาทีทองของรถพุ่มพวง แต่ความจริงแล้วไม่ได้เป็นอย่างที่คาดกันเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนใช้แรงงาน ช่วงนี้หลายคนก็รายได้หดหายไปด้วย ทำให้เรื่องของการซื้อของการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยคือมันไม่คล่องมือเหมือนเมื่อก่อน แต่ว่าลูกค้าประจำเนี่ยก็ซื้อกันมากขึ้น เพราะว่าบางคนก็ไม่อยากออกนอกบ้าน กลัวว่าจะติดโควิดนะคะ คือเขาบอกว่าตอนนี้รถพุ่มพวงเนี่ยยังได้รับผลกระทบด้วยนะจากเรื่องของการประกาศเคอร์ฟิวเวลาออกไปซื้อของไปจับจ่ายที่ตลาดเนี่ยก็จะต้องมีเวลาเวลาที่กำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนรวมถึงลูกค้าบางคนเนี่ยมาช้าก็ไม่รอก็ออกไปซื้อของที่ตลาดแล้วได้รับผลกระทบเหมือนกันเดี๋ยวฟังเสียงของแม่ค้าขายของรถพุ่มพวงกันหน่อยค่ะ
นะบางคนเขาแบบว่าเออเราเคยไปขายเวลาเนี้ยเขาก็คิดว่าเอ้ยคงไม่มาแล้วมั้งวันนี้คงจะไม่ได้มาแล้วอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ช้าหน่อยเขาก็บางทีก็ไม่รอเขาก็มีอย่างอื่นเขาก็กินไปเขาก็ซื้อเราน้อยลง
อืม อืม กลุ่มลูกค้าเป็นใครคะพี่เหมียวปกติในแต่ละวันที่เราขาย
คนใช้แรงงานแม่บ้านธรรมดานี่แหละ คนหาเช้ากินค่ำด้วยกันนี่แหละ
มี มีไหมไปแถวว่าบ้านแบบคนรวยแล้วคนรวยออกมาซื้อเองอะไรเงี้ย
สมัยก่อนนี้ก็มีนะแต่ทุกวันนี้เขาไม่ให้เข้าแล้วหมู่บ้าน เออเขาไม่ให้เข้าเราก็ไม่ได้เข้า
ค่ะ
ก็จะมีลูกค้าประจำบางทีเขาก็โทรมาถามว่ามีนี่ไหมมีนั่นไหมเอามาส่งพี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
บางทีเราว่างเราก็ไปส่ง
ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพในช่วงนี้เลยนะคะว่าให้ผ่านพ้นกันไปให้ได้เนี่ยแหละค่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ